พอดีว่าผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาถามผมมาว่าเรื่องยอดชายนายจิโกเนี่ยต้องใส่ถุงซิปล็อคขนาดเท่าไหร่เหรอครับพี่อ่าวันนี้ผมก็เลยจะมาบอกให้ละกันนะครับที่จริงผมก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะว่า Big Book เนี่ยมันต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรด้วยความที่ว่าคลิปนั้นเนี่ยมันผ่านมา สี่ห้า เดือนแล้วก็มารีรันอีกรอบก็คงไม่เป็นไรนะฮะอ่ะขนาดที่ผมได้ทำการใช้กับเรื่องนายจิโกเนี่ยก็คือขนาดนี้นะฮะอ่านี่นะฮะจำให้ดีๆปึ๊บสิบหกคูณยี่สิบสองอ่า ซี เอ็ม ซี เอ็ม ก็คือเซนติเมตรนะครับนี่คือขนาดมาตรฐานนะครับที่จะสามารถใส่ขนาด Big Book ของทางพี่เนทแล้วก็พี่สยามได้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ารูปเล่มของพี่เนทเนี่ยที่เป็นฉบับ Big Book มันจะมีความหนาแล้วก็ความใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับทางพี่สยามเนี่ยก็จะใหญ่พอๆกันนะฮะเห็นไหม หนาก็หนาใกล้เคียงกันความใหญ่ก็ระดับเดียวกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมจะมาลองสองค่ายเลยนะครับอ่าว่าใส่ได้หรือเปล่าอ่าขนาดนี้นะครับขนาด สิบหกคูณยี่สิบสอง อย่าไปซื้อขนาดอื่นแล้วกันนะครับผมไม่งั้นก็ใส่ไม่ได้นะครับอ่าเห็นไหมก็สังเกตว่าสามารถใส่ได้แบบพอดีพอดีเลยนะฮะปุ๊บพอใส่มาปุ๊บเห็นไหมตรงนี้ก็จะสามารถปิดซิปล็อคได้นะฮะอ่า ตามนี้ปุ๊บ ซึ่งมันก็อาจจะปิดยากหน่อยเพราะว่ามันก็หนารูปเล่มนะครับอ่าเห็นไหมก็ใส่ได้ละพอดีเลยนะครับตรงนี้ก็ปิดแบบมิดชิดนะครับ แล้วถามว่าวิธีการเอาออกเนี่ยออกยากหรือเปล่า <laughs> ก็น่าจะยากอยู่ระดับหนึ่งนะครับซึ่งผมก็แนะนำนะว่าอ่านให้จบแบบหลายๆรอบแล้วเก็บทีเดียวไปเลยนะครับเพราะว่าตอนเอาออกเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากอะฮะถ้าคนที่ทำไม่เป็นเนี่ยมันก็จะทำให้หนังสือเนี่ยเสียหายได้แต่ผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือให้เอามุมเนี่ยออกก่อนแล้วก็ไปฝืนอีกข้างหนึ่งอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับอ่าเห็นไหมก็จะได้ละ สันมันก็จะไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะครับปึ๊บ ก็สามารถเอาออกมาอ่านได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาลองของทางพี่สยามกันบ้างนะครับที่จะเป็นฉบับ Big Book นะฮะอ่า ปึ๊บ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับปิดซิปล็อคได้เหมือนกันนะฮะอ่าส่วนวิธีการเอาออกอีก trick หนึ่งที่ผมแนะนำก็คือการงอหนังสือนะครับก็คือไม่ต้องไปงอให้มันแบบยับหรือว่ามันเบี้ยวนะงอให้มันพอเอาออกได้นะครับ เนี่ยพองอปุ๊บมันก็จะเอาออกง่ายนะครับเห็นไหม เอาออกง่ายกว่าวิธีแรกเยอะเลยนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้หนังสือมันยับหรือว่าสันเบี้ยวได้นะครับก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อีกค่ายหนึ่งที่ผมจะมาลองใส่ก็คือพี่ Dexpress นะครับซึ่ง Dexpress เนี่ยมันก็จะเป็นขนาด Big Book ที่ไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากๆใหญ่จนนึกว่าแบบนิทานเด็กนิทานอีสปอะไรพวกนี้นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเทียบขนาดให้ดูนะ ปึ๊บอย่างนี้เห็นไหมเห็นได้ถึงความต่างไหมก็คือ Dexpress เนี่ยเขาจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับว่าใส่ได้หรือเปล่าแต่ก็อยากจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันให้เห็นภาพนะฮะปึ๊บ อืม เนี่ยก็คือเหมือนจะใส่ได้นะ แต่มันก็ใส่ไม่ได้อะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ไปฝืนใส่นะ เพราะว่ามันจะทำให้รูปเล่มมันก็จะงออย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ขนาดความสูงของ Dexpress เนี่ยมันจะมีความที่แบบสูงกว่ามังงะปกติทั่วไปอะครับ ต่อให้มันจะใส่ได้เนี่ยมันก็จะล้ำมาอย่างนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู เห็นไหมฮะ พอล้ำแล้วไงต่อ ก็จะไม่สามารถปิดซิปล็อกได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิบหกคูณยี่สิบสอง เซนติเมตร ผมไม่แนะนำให้ใส่ของ Dexpress นะครับ ถ้าอยากจะใส่ของ Dexpress ผมแนะนำขนาด สิบแปดคูณยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ตาม Shopee หรือ Lazada ทั่วๆไปเลยนะครับ อย่างเช่นในเรื่องเกิดใหม่ต่างโลกเพื่อนผมน่ารักโฮกเลยครับ มันก็จะเป็น Big Book เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็น Big Book ในเวอร์ชั่นแบบบางๆนะ มันก็เลยจะใส่ง่ายกว่าไอ้รูปเล่มที่มันหนาๆแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการทดลองเล่นๆนะครับ ที่จริงไม่ต้องทดสอบก็ได้หรอก เพราะยังไงมันก็ใส่ได้อยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือรูปเล่มของทางลักพิมพ์นะฮะ อ่า นี่นะครับ รูปเล่มของลักพิมพ์นี่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แล้วมาลองใส่ในขนาด สิบหกคูณยี่สิบสอง เนี่ยมันจะขนาดไหนกันเชียวนะฮะ ก็จะสังเกตได้เลยว่าเห็นไหมฮะ พื้นที่เหลือบานเลยนะครับ <laughs> จนผมแอบคิดนะว่าถ้าลักพิมพ์เขาทำ Big Book เนี่ยมันจะขนาดไหนกันเชียววะ <laughs> นะครับ ขนาดแบบรูปเล่มปกติยังเล็กขนาดนี้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละมีแค่นี้นะครับสำหรับเรื่องของราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่งกิโลขั้นต่ำนะครับก็จะมีสักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แผ่นโดยประมาณนะฮะ ส่วนร้านที่ผมได้ทำการซื้อมาเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ผมก็สามารถคลิกเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ